สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะไปชมคลิปดีๆของพี่ปูเลยค่ะมาพบกันอีกหนึ่งเมนูนะคะท่านผู้ชมเป็นเมนูง่ายๆนะคะง่ายจริงๆเพราะว่าพี่ปูไม่สามารถทำเมนูยากได้เลยนะคะตอนนี้พี่ปูยุ่งมากนะคะกับการจัดบ้านพี่ปูนะคะแต่ว่าตอนนี้เจ้าลูกชายจะตื่นแล้วพี่ปูทำไงได้ล่ะคะพี่ปูก็ยังเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกเหมือนเดิมนะคะพี่ปูจะทำกับข้าวรอเขาไว้ก่อนนะคะตอนนี้พักงานจัดบ้านก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะอาจจะสั้นจนตกใจเลยก็ได้ พี่ปูก็ไปหยิบนะคะต้นหอมเอยหอมหัวใหญ่ของพี่ปูเนี่ยนะคะ แล้วก็พริกอ่อนนะคะพริกอ่อนที่มีสีประมาณเท่าที่เห็นแล้วนะคะความสวยงามก็หามีไม่นะคะเพราะว่าไม่ได้เพิ่งซื้อมานี่คะตอนนี้ไม่ออกตลาดค่ะมีอะไรก็ทำไปนะคะอย่างน้อยๆไม่อดตายก็บุญแล้วนะคะวัตถุดิบของพี่ปูก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะก็มีพริกอ่อนนะคะซึ่งจริงๆพี่ปูอยากใช้พริกหยวกกับพริกหวานนะแต่ว่าไม่มี ครัวเรามีอะไรเราก็ทำตามนั้นนะคะไม่งั้นไม่ได้กินแล้วนะคะเพราะว่ายุ่งไม่มีเวลาที่จะออกไปนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่ต้นหอมธรรมดาเป็นเมนูง่ายๆนะคะส่วนนี้ค่ะเป็นเนื้อที่พี่ปูซื้อมาจากแมคโครนะคะพี่ปูมีชีวิตผูกพันอะไรอยู่กับแมคโครพี่ปูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พี่ปูชอบไปซื้อของที่นั่นนะคะแล้วเนื้ออันนี้นะคะพี่ปูบอกได้เลยว่านุ่มนะคะยี่ห้อเนี้ยนุ่มนุ่มปากเลยลูกพี่ปูต้องชอบแน่เพราะเขาเป็นคนที่ชอบทานเนื้อนะคะเป็นที่สุดท่านผู้ชมก็จะเห็นเมนูเนื้อบ่อยๆนะคะในบ้านพี่ปู วัตถุดิบอันนี้เราก็วางไว้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ไม่เกี่ยวนะคะไม่ได้โฆษณาเหล้าอะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นซอสพริกไทยดำที่พี่ปูทำติดบ้านไว้นะคะพี่ปูก็จะมีน้ำมันหอยนะคะซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแค่นั้นเอง แล้วพี่ปูก็ สับกระเทียมนะคะใครจะสับจะบดอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะใส่ลงไปผัดนะคะผัดให้เข้ากันแล้วค่ะตั้งไฟให้เดือดนะคะแล้วก็เก็บใส่ขวดไว้อย่างเงี้ยนะคะมันง่ายต่อการ ทำรับประทานจริงๆนะคะเวลาท่านผู้ชมทำเมนูง่ายๆเนี่ยเทหนเดียวนะคะไม่ต้องชิมแล้วชิมอีกให้ปากเปื่อยนะคะไปทำกันเลยค่ะเซฟเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะพี่ปูจะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ใครชอบยี่ห้อไหนก็เลือกเอานะคะ วันนี้ไม่ให้ดูยี่ห้อ อยากรู้สิพี่ปูใช้น้ำมันอะไร ไม่บอกหรอก พี่ปูจะใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ แล้วพี่ปูมีกระเทียมนะคะที่พี่ปูเจียวติดบ้านไว้ตลอดเวลานะคะพี่ปูก็จะใส่ลงไปถ้าใส่ไปเลยนะคะกระเทียมพี่ปูเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวจะไหม้ทั้งหมด หอมหัวใหญ่นะคะใส่ลงไปเลย ทีนี้พี่ปูก็ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะแล้วพี่ปูก็จะใส่ซอสนะคะ ซอสพริกไทยดำของพี่ปูนี่แหละค่ะลงไปเลย น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ที่พี่ปูใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยเนี่ยนะคะเพราะว่าหอมหัวใหญ่เนี่ยจะได้สุกพอดีพอดีกับเนื้อก้อนของพี่ปูเนี่ยนะคะ ไม่มีอะไรยากเกินไปใช่ไหมคะพี่ปูเป็นคนไม่ชอบกินหอมหัวใหญ่ดิบนะคะเพราะฉะนั้นจะสุกหน่อยทีนี้เวลาเราผัดให้สุกท่านผู้ชมก็สังเกตไม่ยากนะคะหอมหัวใหญ่เนี่ยนะคะเวลาสุกแล้วเขาก็จะมีสีใสๆนะคะ ในระหว่างนี้ชิมเลยนะคะถูกใจหรือเปล่าถ้าไม่ถูกใจก็เทซอสเพิ่มแค่นั้นในขั้นตอนเดียวไม่ต้องเติมหลายอย่าง ไว้ไว้ไว้ฝีมืออะไรทำไมดีอย่างนี้เนี่ยนะคะ ชิมปุ๊บถูกใจปั๊บเลยนะคะใช้ได้เลย เหลือเชื่อจริง ขนาดยุ่งนะคะยังมีเวลาโม้นะคะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะสีสันมีได้แค่นี้นะคะเพราะว่าพริกสีแดงก็หมดนะคะไม่ว่ากัน เอาละพี่ปูไม่ทำนานนะคะสังเกตไหมคะพี่ปูไม่ได้ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนะคะหรือซีอิ๊วดำนะคะ บางคนเขาสามารถเพิ่มสีสันได้นะคะแต่ว่าพี่ปูไม่ชอบอ่ะ พี่ปูก็ไม่ใส่แค่นั้นเองใครชอบอะไรก็ทำตามที่ตัวเองชอบนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วง่ายจริงอย่างที่พี่ปูบอกไหมคะพี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่านะคะโชว์ใกล้ๆเลยดีไหม เนื้อก้อนๆอย่างเงี้ยนะคะมันน่าทานไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ